เคยสงสัยไหมว่าแร็กคูนทำอะไรลับๆบ้าง ผมจะเล่าให้ฟัง วันก่อนผมเห็นแร็กคูนตัวหนึ่งกำลังคุ้ยเขี่ยถังขยะบ้านข้างๆตามปกติ แต่ที่แปลกคือมันหยิบกระดาษอะไรบางอย่างออกมา แล้วรีบวิ่งหายเข้าไปในพุ่มไม้ ผมตามไปแอบดู ปรากฏว่ามันกำลังอ่านแผนที่ หาอะไรของแกน่ะ ผมถาม แร็กคูนสะดุ้งโหงทำแผนที่หลุดมือ ไม่มีอะไรสักหน่อย อย่ามาโกหกน่า นั่นมันแผนที่เมือง ความจริงก็คือพวกเรากำลังวางแผนจะเปิดร้านขายของมือสองครับ แร็กคูนตอบเสียงอ่อย หา ผมอุทาน จริงเหรอเนี่ย ใช่แล้ว พวกเราเก็บของเก่าๆจากถังขยะมาเยอะแยะ เลยคิดว่าน่าจะลองขายดู ผมอึ้งไปเลย ใครจะคิดว่าแร็กคูนจะมีความคิดสร้างสรรค์ขนาดนี้ พวกเขากำลังสร้างธุรกิจรีไซเคิลอย่างลับๆ สรุปคืออย่าตัดสินอะไรจากภายนอก เพราะบางทีแร็กคูนที่ดูสกมกอาจกำลังวางแผนธุรกิจร้อยล้านอยู่ได้ด้วย